สิ่งที่เกิดขึ้นกับผักดันเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าค่อนข้างมั่นใจว่าจริงๆแล้วคนเมือง ไม่ได้ว่าไม่สนใจสิ่งแวดล้อมจริงๆคนเมืองมีความต้องการอยากจะช่วยสิ่งแวดล้อมแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงมันไม่ อะไรหลายอย่างมันไม่เอื้อเนี่ยพอมีอุปกรณ์เนี่ย คนก็พร้อมที่จะอุดหนุนพร้อมที่จะใช้งานพร้อมที่จะ
ใช่
ทำ
สวัสดีครับคุณรู้หรือเปล่าครับว่าในทุกวันนี้เนี่ยเศษอาหารจากการเหลือรับประทานของแต่ละบ้านเนี่ยมีจำนวนเยอะมากมายขนาดไหนนะครับซึ่งท้ายที่สุดก็เศษขยะอาหารเหล่านี้ก็จะถูกนำไปฝังกลบแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใดวันนี้เรามีนวัตกรรมที่น่าสนใจโดยฝีมือคนไทยนะครับที่สามารถทำเอาเครื่องปั้นดินเผาที่คุณเห็นอยู่ข้างหน้านี้แหละนะครับในการแปลงสภาพเศษอาหารให้กลายมาเป็นปุ๋ยหมักซึ่งเราสามารถใช้ได้ในทุกๆครอบครัวก็ว่าได้นะครับขั้นตอนในการทำแรงบันดาลใจในการสร้างนวัตกรรมที่มีชื่อว่าปั้นปุ๋ยชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต้องมาติดตามกันในบุรินทร์เจอนี่ครับครับอยากจะทราบที่มาของผักดันก่อนละกันนะครับว่าเกิดขึ้นยังไงและเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
จริงๆแล้วเราตอนแรกเนี่ยไม่ได้เริ่มจากการสนใจเรื่องขยะก่อนเราสนใจเรื่อง ปากท้องก่อนก็เลยเป็นที่มาของคำว่าผักค่ะก็คือเราอยากจะพึ่งพาตนเองแล้วก็อยากจะเหมือนปลูกผักปลูกอะไรที่เราทานอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเป้าแรกที่อยากทำพอได้ทดลองเริ่มปลูกก็พื้นที่เนี่ยจะเห็นว่าแบบดินมันค่อนข้างแน่น
อืม ครับ อืม ครับ
เราก็จะทำยังไงดีที่แบบเราจะ ไปหาดินที่มีคุณภาพแต่ว่าเราไม่ต้องเสียเงินอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดถึงเรื่องของการหมักเศษอาหารเอาเศษอาหารเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยค่ะก็เลยเริ่มจากการไปเอา
อืม
ขยะเศษอาหารตรงตลาดหน้าปากซอยเนี่ยค่ะ ก็ไปขอเขาว่าช่วยแยกเศษอาหารมาหน่อยนะคะแล้วก็มาตั้งกองทำเป็นปุ๋ยหมัก
อืม อืม
พอเราทำไปได้สักระยะก็รู้สึกว่า เริ่ม จากที่ไม่ได้อินเรื่องขยะก็หันมาสนใจเรื่องขยะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำเรื่องนี้เนี่ยเศษอาหารที่ถูกเอาไปบ่อฝังกลบหนึ่งคือปัญหาเรื่องขยะกินทรงกลิ่นเหม็นเน่าก็จะมีเรื่องนึงแต่
ครับ
เรื่องที่เป็นระยะยาวกว่านั้นก็คือสภาพดินที่มันจะไร้คุณภาพอะค่ะ
ใช่
ก็จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของอาหารในระยะยาวด้วยก็เลยพยายามคิดว่าเราจะทำยังไงให้เราไม่ต้องเป็นคนไปเอาขยะเศษอาหารอย่างต่อเนื่องทุกวัน
ครับ อืม
ก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยนว่าถ้าเราสอนให้คนหมักปุ๋ย
อืม
เราแทนที่เราจะเอาในรูปแบบของเศษอาหารที่ต้องไปเอาวันต่อวันเนี่ย ถ้าเอาเป็นรูปแบบของปุ๋ยหมักเนี่ยก็จะเก็บได้นานแล้วก็
อืม
คนที่ทำเนี่ยก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้
ตอนที่เราคิดจะทำตัวปั้นปุ๋ยออกมาเนี่ย ในเมืองไทยมีใครทำอะไรแนวนี้มาแล้วหรือยังครับ
ถ้าในแง่ของตัวดินเผาไม่มีค่ะ
อืม
แต่ถ้าในแง่ของการจัดการก็จะมีตัวเริ่มต้นของผักดันนะคะที่จะเป็นกล่องสีดำเขาเน้นไปในแง่ของการเอามาใช้ปรุงดิน
หรือตัวการ ครับ ใช่ใช่
ค่ะแต่เราก็เอามาในบริบทของการที่เราอยากให้คนได้ลดขยะพอเราได้ผลตอบรับจากคนที่มาช่วยทำเนี่ยหนึ่งเราเห็นว่าอุปกรณ์เนี่ยมีคนสนใจในการเอาไปหมักเองเยอะ สองก็คือ หลายหลายคนอาจจะบอกว่ามันมหัศจรรย์มากเลยที่เขาเห็นเศษอาหารที่แบบเหม็นเหม็นเน่าๆอย่างเงี้ยกลายเป็นดินดำๆรู้สึกว่าเอ้ย
อืม
อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนแค่การลดขยะแต่เราเปลี่ยนแปลงคนได้ด้วยก็รู้สึกว่าการที่
เกิด
เครื่องมือที่จะเป็นสื่อเนี่ยในการให้คนได้เรียนรู้แล้วก็ได้ลงมือทำเนี่ยแล้วก็เอื้อให้เขาทำได้ง่ายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งด้วยนะคะก็เลยเป็นที่มาของการที่เราแบบพยายามพัฒนาอุปกรณ์หมักที่ทำให้ง่ายแล้วก็ สามารถเอาไปตกแต่ง พื้นที่ได้ด้วย
เราทำยังไงบ้างครับเพื่อที่จะตอบโจทย์อันนี้
คือเราก็เก็บเอาความคิดเห็นของลูกค้าที่ได้ใช้อุปกรณ์หมักแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำหลายๆรูปแบบเลยแต่ว่า พอตัวดินเผาเนี่ยทำออกมารู้สึกว่าเฮ้ยมันหนึ่งมันคือตอบความเป็นผักดันมากๆคือเราจริงๆแล้วเป้าใหญ่ของเราเราอยากให้คนเมืองกับธรรมชาติเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างเป็นมิตรว่าตัวดินเผาเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นวัสดุธรรมชาติเขาสวยงามด้วยแล้วก็เขาตอบโจทย์ในการหมักได้ด้วยนะคะรู้สึกว่า
อยู่ด้วยกันอืมอืม ครับ อืม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เราเป็น
ครับ
ได้ด้วยในตัวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ลองพัฒนามา น่าจะมี 2-3 ปีอะค่ะถึงกว่า
กว่าเราจะได้ตัว final สำเร็จรูปที่พร้อมที่จะจำหน่าย
นี้จะเริ่มนิ่ง ใช่ จริงเราเริ่มจำหน่ายตั้งแต่เรายังไม่พร้อมเลย
อ๋อ
<laughs> ช่วงแรกๆเราก็ใช้หลักการว่าแบบยังไม่มีการทดลองใช้จริงแล้วก็ต้องขอบคุณแบบลูกค้ากลุ่มแรกๆมาก
อืม
เราก็ทำเหมือน crowdfunding เลยค่ะก็คือแบบให้ลูกค้าสั่งจองมาก่อนแล้วก็พอเราทำเสร็จก็ส่งไปให้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อก็คือให้ลูกค้าได้ทดลองใช้ไปกับเราด้วยเลย
ใช่ค่ะก็โชคดีด้วยว่าได้โรงปั้นที่น่ารักเพราะว่าเราก็คิดในแบบของเราคิดว่าเอ้ยปั้นอย่างเงี้ยทำได้แต่ว่าโรงปั้นเองเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยแบบนี้จะทำยากใช่
ความเป็นไปได้เออ
มันมีข้อจำกัดหลายหลายอย่างนะคะตอนแรกเราก็ทำเป็นฝาที่เป็นดินเผาทั้งหมดแต่ว่าพอผลิตมาแล้วเนี่ย ฝาในลักษณะนั้นเนี่ยก็เสียหายเยอะมากแล้วก็กระบวนการผลิตนี่โหเรา
อืม
แบบเพิ่งมารู้ซึ้งว่าโหมันยากจริงๆคือจริงๆอุปกรณ์เริ่มต้นเนี่ยก็ใช้งานได้ดีแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามัน มันยังสามารถไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
วิธีการของเราคือไม่ได้อยากให้ขอให้คนมาช่วยลดขยะแต่อยากจะทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเอ้ยการลดขยะมันเป็นแบบ มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่
ทำได้
เท่แล้วก็แบบว่าทำได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำแล้วเราอวดคนอื่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
จะไปมันจะเติบโตได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนก็จะมาร่วมได้เยอะขึ้น
ครับ อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นกับผักดันเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าค่อนข้างมั่นใจว่าจริงๆแล้วคนเมือง ไม่ได้ว่าไม่สนใจสิ่งแวดล้อมจริงๆคนเมืองมีความต้องการอยากจะช่วยสิ่งแวดล้อมแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงมันไม่อะไรหลายอย่างมันไม่เอื้ออย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราเห็นแล้วพอมีอุปกรณ์เนี่ยคนก็พร้อมที่จะอุดหนุนพร้อมที่จะใช้งานพร้อมที่จะ
ใช่
ทำมันเนี่ยค่ะ
ถ้ามันมีอะไรช่วยเขาให้สำเร็จรูปได้ในระดับหนึ่งโดยไม่ทำลายหรือไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะซื้ออุปกรณ์นั้นๆเข้ามาช่วย
ใช่ ใช่แล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นโมเดลเนี้ยแต่ว่าเปลี่ยนไปในเรื่อง ไปในด้านอื่นๆคือเราอยากให้คนน่ะมาจัดการขยะเป็นเรื่องปกติอะค่ะอันนั้นก็คือเป้าหนึ่ง
อื่นๆครับ
ในงานของผักดัน การที่มีคู่แข่งเข้ามาในตลาดแปลว่ามีคนสนใจอยากจะจัดการขยะมากขึ้นซึ่งเรารู้สึกว่าโอเคในแง่นี้คือตอบเป้าของเราแล้วงานที่เราทำให้คนเริ่มหันมาสนใจการจัดการขยะ
อืม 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 อืม
ได้มากขึ้นแล้วอาจจะเป็นเพราะเราหรืออาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งแวดล้อม